สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาตามหาของเล่นในเซเว่น ไปตามหาของเล่นกัน ของเล่นในเซเว่น มาดูอันนี้ หนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้คือตอนนั้นเราซื้อไปอันหนึ่งเว้ย เราไม่เห็นว่ามันหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> เราก็จะมาตามหาอีก ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็จัดไปเลยค่ะ อันนี้ คือมันมีเยอะมาก มีเป็นแบบคิตตี้อะไรเงี้ย อันนี้คิตตี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ สติกเกอร์ ลูกอม แล้วก็มีสติกเกอร์อยู่ข้างในหนึ่งแถมหนึ่ง จัดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรา ก็จะมา เปิดของเล่น ใน เซเว่นอีเลฟเว่น ก็คือว่าในเซเว่นนี่มันของเยอะมาก ที่แบบของน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย แล้วนี้ไปซื้อมา เต็มถุง เต็มไหม ไม่เต็มหรอกมั้ง ก็เยอะพอสมควร มาดูกัน ชิ้นแรกเราจะมาแกะกัน นี่ น้อง บิ๊กจา บิ๊กก้าหรือเปล่า Hello Kitty นะคะ ซึ่งขนมข้างใน แกะขนมด้วยเลยละกัน ว่าข้างในจะเป็นขนมอะไร มันแถมสติกเกอร์ด้วย อันนี้ก็ราคา10 บาท มันมีหลายแบบเลย มันไม่ได้มีแค่คิตตี้อย่างเดียว แต่แบบเราอยากได้แค่แบบเป็นคิตตี้ไง ก็เลยเอามา ขนม โอ้ คน ขนมมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะจ๊ะ มันเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เหมือนอะไรนะสติกเกอร์หรืออะไรปะ
ไม่มัน
ที่เป็นสติก สติกเกอร์
มันเป็นแบบว่าเนี่ย เป็นแท่งๆอ่ะ
เหมือนโอโจ
อารมณ์ประมาณนั้น เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ จะเปรี้ยวๆหน่อย อร่อย ขนมเขาก็อร่อยนะ ไม่ขี้เหร่นะทุกคน
อืม
ว้าว มันเป็นแผ่นเดียวอ่ะทุกคน
ขนมโอเค
ขนมก็โอเค แล้วก็น้องสติกเกอร์ก็ น่ารักอยู่ ดูประมาณนี้ นะคะ โอเค ไปดูอันต่อไปกันเลย มาดูอันที่สองกันเลย จาจาโฮม คิตตี้น่ารักมาก คือว่าแบบว่าทำเล็บมาอะไรทุกคน เห็นเล็บไหม คือแบบว่าผู้ดีนะคะ เห็นไหมเอ่ย ทำเล็บมาเด้อ สติกเกอร์ แบบว่า ก็แกะไปพูดไปแล้วกัน ก็แบบว่าคนที่แบบชอบทำเล็บอะไรเงี้ย แล้วแบบไปไหนไม่ได้ แบบโควิดอะไรเงี้ย อยู่บ้านจ้ะ ซื้อสติกเกอร์เราไปติดที่บ้านนะคะ คือที่บ้าน ทำเองได้ อยู่บ้านทำเองได้ ทำด้วยตัวเอง ถ้าทำไม่เป็นก็ให้ แฟนให้เพื่อนทำให้ก็ได้ ค่อยมาต่อเสร็จแล้วจะให้ดูนะคะ มาแกะขนม หน้าตาขนมเป็นประมาณนี้นะคะ ชิมกันเลย ก็รสชาติเหมือนแบบ ข้าวโพด ขนมข้าวโพดทั่วๆไปในเซเว่นอะ แต่มันเป็นรสบาร์บีคิว คนหลังกล้อง โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูว่า ถ้าเราต่อเสร็จแล้ว บ้านจะหน้าตาเป็นยังไง โอเค เราก็มาดูหน้าตา อะไรนะ
แต่โอ้โห
จาจาโฮมนะคะ ที่ต่อเสร็จแล้วนะคะ เป็นบ้านของน้อง คิตตี้นะคะ ซึ่งหน้าตาก็เหมือนในรูปหลังซองนั่นแหละเนาะ ก็ มันก็จะเล็กๆหน่อย จะเท่าที่จำได้อะนะ สมัยก่อนอะ บ้านมันจะหลังใหญ่กว่านี้เนาะ แล้วมันก็จะต่อง่ายกว่านี้ อันนี้คือต่อนานมาก กว่าจะเสร็จนะคะ ก็น้องก็ออกมาอย่างนี้ ก็ นี่ อันนี้เป็นชิ้นที่3นะคะ ก็มันมีชื่อว่ามันเว่าสติกเกอร์เจลอะ ตรา โอเดนย่านะคะ ลิละคูมะมีให้สะสมถึง8 แบบ จริงๆมันในกล่องเนี่ยมันมีหลายสีแล้วก็หลายรูปนะคะแพ็กเกจมันอะ ก็หยิบสีชมพูมาก็บอกแล้วมีสีชมพูสีเหลืองสีส้มแต่ทีนี้เราชอบสีชมพูก็เลยหยิบสีชมพูมาก็มาดูด้านใน นะจ๊ะ มาดูสติกเกอร์ด้านใน ว้าวมันเป็นชิ้นเดียวแหละทุกคน
ใหญ่ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ชิ้นเดียว เห็นไหมเอ่ย มันไม่ยอมโฟกัสอะ
ถ่ายแล้วมัน
คูมะนะคะ ก็เขาบอกมีทั้งหมด8แบบให้สะสม ลองแกะเลยดีกว่าว่า texture ข้างในมันจะเป็นยังไงแต่จับนอกถุงก็รู้สึกแบบ นิ่มๆอ่ะมันนิ่มๆแบบมันบอกว่ามันเป็นเจลไง เราก็เลยจะดู นี่ทุกคนดูดิ ชิ้นมันใหญ่อยู่นะดูดิ เนี่ยเทียบกับฝ่ามือเนี่ย มันใหญ่อยู่นะคะน้องก็น่ารักใช้ได้มันก็จะนิ่มๆอ่ะ มันก็จะนิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆมันเป็นเจล โอเค ก็น่ารักดีนะนิ่มๆนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ไปค่ะ